โอ้ ตอนนี้นะ big win ไหลไม่หยุดเลยนะทุกคนหยุดที่เท่าไหร่เนี่ย super mega มา เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
เสียหายก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะพบกันอีกแล้วกับเจสมายสายปั่นวันนี้เจก็อยู่กับ ME แปดแปด เจ้าเก่าเจ้าประจำที่เจเลือกเล่นนะทุกคนใครกำลังมองหาเกมสล็อตเล่นง่ายนะมีโปรฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะทุกคนปังไม่ไหวจริงๆเจเห็นว่ามันคุ้มเจก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูเนาะใครอยากตามเจมาเดี๋ยวเจจะทิ้งรายละเอียดเกมไว้ที่ปักหมุดเลยก็แล้วกันนะคะผมวันนี้ก็จะมาเลือกเล่นเกมสล็อตค่าย พี จี นะทุกคนอ่ะ Secret of Cleopatra นะหอบทุนมาแค่ห้าร้อยนะอ่ะสายทุนน้อยต้องถูกใจสิ่งนี้นะมามีคนขอมาว่าทุนห้าร้อยแล้วก็ซื้อฟรีเกมอยู่ bet bet สองบาทให้ดูหน่อยนะคะทุกคนมันก็อยู่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะมาหมุนหมุนให้ตกเขียวนะถ้าตกโอ้โห game over ไม้แรกก็เกลืออ่ะซื้ออีกหนึ่งไม้นะทุกคนจะไปยอมแพ้อะไรเล่าใครแบบไม่อยากเพิ่มตัวคูณก็สามารถกดเริ่มเกมได้นะแต่ว่าเจ้ชอบหมุนเพิ่มตัวคูณไงเวลามันคูณอ่ะมันก็จะได้เยอะนะทุกคนเพราะมันเริ่มต้นคูณสี่ไงรอบนี้ต้องได้แล้วปะเออมาอ่ะขอให้ตกเขียวตลอดทางนะจนถึงคูณสี่นะเฮ้ยเฮ้ยเออมาแคบขนาดนี้คงไม่โดนแล้วละมั้งมาตกเขียวตกเขียวอืมจอดอืมห้ามเลยเออสวยมาซื้อไปไม้แรกโดนดำนะเออรอบสองก็ได้เขียวมานะทุนแค่ห้าร้อยนะใครขอมาต้องมาดูนะทุนน้อยต้องถูกใจสิ่งนี้มากๆเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะบวกหรือจะได้เติมเข้าเล่นใหม่นะคะทุกคนเออมาขอให้ได้ขอให้โดนเฮงๆปังๆกันนะทุกคนอืมมาปีกนกตัวนี้ก็ตัวแพงเหมือนกันนะทุกคนอ่ะไปต่อโอ้โหตอนนี้สิบสี่ตัวนะปีกนกมาอือหือฟาดไปสิบเจ็ดตัวแล้วแม่ปังมากโอ้เข้ามาแล้วนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้ด้วยนะอยากให้เจ้เล่นเกมไหนรีวิวเกมไหนก็สามารถเมนพูดคุยกันได้นะโอ้ทุกคนดอกนี้น่าจะได้โหดนะยี่สิบสามตัวนะคูณสี่สิบเอ็ดนะดอกนี้เท่าไหร่เนี่ยอืม super mega win มาเจ็ดร้อยห้าสิบสี่คือตอนนี้ได้ทุนกลับคืนมาแล้วนะอีกหกไม้เนี่ยคือกำไรล้วนๆเลยนะคะทุกคนอือหือปังมากไปต่อไปต่อ อย่างน้อยก็โล่งอกแล้วนะ ซื้อแบบแค่ไม้หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะทุกคน bet อยู่ที่สองเองนะทุกคน คือดี ดีงามจริงๆนะ ราคานี้ก็อย่างว่าแหละ ก็เลือกเล่นมานานนะทุกคน ปังปุริเย่มากนะ อืม super mega win มาอีกหนึ่งร้อยนะคะ ตอนนี้บวกมาห้าร้อยเลยนะ อย่างน้อยเราก็มีทุนไปต่อนะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะคะ หมุนฟรีมันนานนะคะทุกคน อืม มาไอตัวเขียว อ้าว สิบเอ็ดตัวแล้ว โอ้โห ตัวคูณแม่งคูณเหมือนโหดอะ บอกแล้วนะทุกคน ที่แบบเจ้ไปเพิ่มตัวคูณนะ ดูดิ ตอนนี้ตัวคูณคูณหกสิบเก้าอะ คิดดู คูณโหดไหมล่ะ อืม scatter มาดิ มาลอยหลักแล้วก็จากไปนะ scatter เนี่ย ไหลต่อเนี่ย โอ้โห ไหลต่ออีกแล้วนะทุกคน ปากเป็นสิริมงคลมากวันนี้ อืม คูณแปดสิบเอ็ดแล้วนะ โอ้โห ปีกนกนี่ก็ขยันมาจังนะ เออ โอ้ สิบสองตัวนะทุกคน ดอกนี้น่าจะได้เป็นพันอยู่นะ เพราะคูณมันคูณหนักขึ้นนะทุกคน คูณเก้าสิบสาม โอ้โห super mega มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะ อ้าว ตอนนี้ก็บวกมาสองพันสามร้อยแล้วนะ ไปต่อดีครับ รออะไรนะทุกคน ปังไม่ไหวมากแม่ อื้อหือ มา เราจะมาปรับ bet นะทุกคนเพื่อซื้อ free game นะคะ มา เอาซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย หรือเท่าไหร่ดีอะ ไปเลย อืม เราเอาทุนเรากับกำไรมา หนึ่งพัน มาซื้อรอบนี้มันจะปังหรือเปล่านะ รับชมให้จบคลิปด้วยนะ นาทีนี้นะคะ หมุนหมุนเหมือนเดิมนะ ยังไงเจ๊ก็ต้องหมุนเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห มา ไปต่อ ขอให้ตกเขียวนะเว้ย ตกดำนี่ไม่ ไม่ไหวจะเคลียร์นะ โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ เออหือ อื้อสวย มา ต้องโดนแล้วปะ เมื่อกี้เบ็ดน้อยไงทุกคนก็เลยแบบไม่ได้เยอะเนาะ มารอบนี้ซื้อพันห้านะ เยอะแล้วนะเนี่ย ไหลต่อ ไหลต่อ คลิปนี้ยาวนิดนึงเด้อ รับชมไม่จบคลิปนะ มาลุ้นเป็นกำลังใจให้เจ้ด้วยนะ ว่าเจ้จะบวกหรือเจ้จะหมดตูดนะ ที่ตัดสินใจซื้อไปนะ อ้าว สงสัยจะหมดตูดจริงๆนะ หมุนไปเจ็ดไม้ไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย เอามากำลังมา เอาไหลต่ออะ ตัวถูกตัวแพงขอให้มาก่อนวะ จังหวะนี้นะ โอ้โห มา โอ้ละได้อยู่ได้อยู่สิบสี่ตัวนะ โอ้โห สิบหกตัว คูณยี่สิบห้านะ ไหลต่อไปสักยี่สิบตัวไปเลยปะ อืม พลาดได้ไงเนี่ย เอา super mega มาสองพันแล้วนะ ได้ทุนที่เราซื้อไปแล้วนะ free game เราซื้อไปเมื่อกี้หนึ่งพันห้าร้อยนะคะตอนนี้ได้ทุนกลับคืนมานะ มาลุ้นว่าอีกสองไม้เราจะบวกได้หรือเปล่านะทุกคน เอาดอกนี้มาอีก super mega สองพันห้าร้อยนะ รู้เลี้ยงมีเลี้ยงมีเกี๊ยว เออ ไหลต่อ อ่ะสวย มา โอ้โห ทุนห้าร้อยตอนนี้บวกมาเท่าไหร่เนี่ย ห้าพันห้าร้อยนะทุกคน ปังไม่ไหวนะ คือตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะทุกคน ไหลต่อ คูณห้าสิบสาม โอ้โห ไปโอ้โห super mega win มาสามพันหกร้อยนะทุกคน ปังมากงานนี้นะคะ โอ้ไม้สุดท้ายนะทุกคน ไม้สุดท้ายพารวยหรือเปล่านะโอ้ยังมีลุ้นต่ออีกหนึ่งลุ้นนะ เออ ต้องโดนแบบนี้สิ มา อืมเคคูณสิบห้านะนะสิบห้าตัวนะทุกคน คูณเจ็ดสิบสามนะ เอาเรื่องว่ะ นี่แหละ นี่แหละผลของการเราไปเพิ่มตัวคูณนะ แต่ก็อย่างว่านะ ใครกลัวตกดำก็สามารถกดเริ่มเกมได้นะ คิววัตตาคิววัตตา จัดไป ดอกนี้เท่าไหร่ โอ้โห ขออนุญาตลุ้นแป๊บนะทุกคน อืม super mega มาเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ โอ้โห ปังมากแม่ โอเคครับผมก็อนุญาตไม่ไปต่อเลยก็แล้วกันนะทุกคน ทุนแค่ห้าร้อยสอยมาบวกมาหลักหมื่นนะ บวกมาหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสี่บาทนะทุกคน ฝากกันไว้ด้วยนะ เอ็ม อี แปดแปด สำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีจ้า บ๊ายบาย